จากเริ่มต้นจนจุดขายดีนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
ปีเดียวครับ เราได้เงินมาหลักล้านภายในปีเดียว
วันหนึ่งเนี่ยเคยขายได้เยอะสุดเท่าไหร่พี่
เฉลี่ยก็ประมาณ 10,000 ชิ้นครับ
กี่สาขา
ที่เดียว
ที่เดียว
ใช่ครับ
100,000
400 กว่าหน้าครับ
400 เพื่อน
ใช่ครับ adapt ไปอีกขั้นหนึ่งให้มากกว่าคำว่าวุ้น พวกแอลมอนด์พวกช็อกโกแลตชิพพวกใช่ครับ
เหมือนเค้กเลยอ่ะ
เราประยุกต์เหมือนเอาเบเกอรี่มาลงไปในวุ้น ตัวนี้เป็นบานอฟฟี่เลย
หมายถึงรสชาติเป็นบานอฟฟี่เลย
รสชาติเป็นบานอฟฟี่เลย วุ้นหม้อแกงเผือกครับ ใครจะรู้ว่าหม้อแกงมาทำเป็นวุ้นได้
ไอ้อย่างนี้รับไปขายนี่ถาดเท่าไหร่ฮะ
ส่วนเดี๋ยวลูกค้ารับ 10 ถาดก็อยู่ที่ถาดละ260
ครับ
บาทครับ
260 บาทถาดหนึ่งขายได้เท่าไหร่ครับ
540 ครับ
บาทอุ้ย
รับไปกำไร 60%
เพื่อนๆต้องทำแล้วป่ะ
ผมจบประมงมเกษตรทำเกี่ยวกับธุรกิจสัตว์น้ำมา ส่งออกทำพวกกุ้ง crayfish วิกฤตมันมาที่ช่วงปี 54 ที่น้ำมันท่วมนะถ้าหมดตัวลงทุนแบบหลักล้านนะครับ คือไม่เหลืออะไรเลย
เดี๋ยวนะ
ตอนหนึ่งสายพันธุ์
ผมจะตกใจอะไรกับพี่ก่อนดีหนึ่งคือพี่จบประมงสองคือพี่เจ๊งกับกุ้งไปหลักล้าน
<laughs> ใช่ครับ ลองผิดลองถูกทิ้งเยอะมากครับ ระยะเวลาสอนเราประสบการณ์เท่านั้นเลยครับที่สอน
ทำวันนี้8 โมงเช้า เรามีเงินแสนแล้วนะพี่เรามีเงินแสนแล้วนะเอ้ยภูมิใจที่แบบเราเลือกทำอาชีพนี้
อยากให้เพื่อนๆได้อาชีพแบบนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะจับเงินแสนเงินล้านได้เหมือนกัน วันนี้2อยู่ที่นนทบุรีนะเขาบอกว่ามันมีอาชีพที่ลงทุนน้อยทำง่ายรายได้ดีมันคืออาชีพที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กอาชีพขายวุ้นไอ้วุ้นเล็กๆวุ้นง่ายๆวุ้นหวานๆเนี่ยแต่กำไรหวานเจี๊ยบ พี่บิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้นี่เหรอวุ้นของพี่
ใช่ครับ
อุ้ยน่ากินสุดๆนี่มันมีกี่แบบครับพี่
อันนี้เป็นแค่บางส่วนจริงๆแล้วของทางร้านเรามีประมาณ 400 กว่าหน้า
เท่าไหร่นะ
400 กว่าหน้าครับ
400 เพื่อนอู้พี่คิดหน้าเองทุกอันเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับว่าด้วยระยะเวลาจากนี้ 7 ปีเข้าปีที่ 7 แรกๆก็มีแค่ 5 หน้า 10 หน้า 15หน้าแต่เราเหมือนอยากให้ลูกค้าได้ทานได้กินแบบทานไม่เบื่อ
ครับ
วันนี้กินอันนี้อันนั้นมาคืออยากชิมชิมได้ทุกวัน
ฮะ
เราก็เลยต้องพัฒนาหน้าขึ้นเรื่อยๆ
ชิมได้ทุกวันกินได้ทุกวันอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเคยเห็นวุ้นอย่างนี้เนาะเพื่อนนะตอนเด็กๆผมหน้าโรงเรียนบ้างงานวัดบ้างมันจะมีหน้าที่คุ้นเคยไอ้อย่างนี้เริ่มไม่เห็นละ
อ่าฮะพวกน่าจะเป็นพวกแอลมอนด์พวกช็อกโกแลตชิพพวกใช่ครับ
ไอ้นี้ไม่เห็นละ เหมือนเค้กเลยอ่ะ
เราประยุกต์เหมือนเอาเบเกอรี่มาลงไปในวุ้น ตัวนี้เป็นบานอฟฟี่เลย
หมายถึงรสชาติเป็นบานอฟฟี่เลย
รสชาติเป็นบานอฟฟี่เลย ข้างล่างเป็นแครกเกอร์คาราเมล แล้วก็ช็อกโกแลตข้างบนเป็นกล้วยหอม แล้วก็ราดด้วยน้ำคาราเมลอีกทีนึง
บ้าวุ้นมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ชิมแล้วใช่ครับ ก็เราเหมือนว่า adapt ไปอีกขั้นหนึ่งให้มากกว่าคำว่าวุ้น
ความพิเศษของมันคืออะไรพี่
ของเราคือเหมือนเราทำมาเป็นวุ้นถาดถึงว่าบางทีอ่ะเราไม่อยากกินเยอะขนาดนี้เราอยากกินหลายๆรสชาติเราก็สามารถตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆคือลูกค้าสามารถเลือกชิมได้ว่าจะเอากี่รสชาติวันนี้กิน5รสก็เลือกทีละชิ้นแต่ถ้าเรากินทั้งถาดเลยมันก็จะเยอะไปแต่เราสามารถตัดแบ่งลูกค้าสามารถเลือกได้เลยจะเอากี่หน้ากี่ชิ้นกี่แบบมัน
อ่าฮะ อ๋อ เลือกได้กี่หน้ากี่ชิ้นอะไรยังไงแล้วแต่ขอเอาหน้าแถวๆนี้ก่อนมีอะไรแบบไฮไลท์เลยที่แบบ
ใช่ครับ ใช่ ไฮไลท์ที่แบบว่า
หาทั่วไปไม่ได้
วุ้นหม้อแกงเผือกครับใครจะรู้ว่าหม้อแกงมาทำเป็นวุ้นได้ที่เราทำได้
พี่จะเอาอะไรจะเอาหม้อแกงหรือจะเอาวุ้น
ก็เป็นทั้งวุ้นและหม้อแกงเลยครับ
เป็นวุ้นแล้วก็เป็นหม้อแกงด้วย
ใช่ก็จะเป็นกลุ่มพวกผลไม้ที่เรานำพวกผลไม้นอกคือนำมาใส่เข้าไปในวุ้นให้ลูกค้าได้ทานมีกีวีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่
อุ๊ย อันนี้คือใส่ผลไม้แน่นๆเลยนะ
ใช่ครับผลไม้จริงๆสดๆเลย
อย่างอันนี้คือเป็นสตรอเบอรี่เป็นลูก
เป็นลูกใช่ครับสตรอเบอรี่ก็สตรอเบอรี่สดส้มก็ส้มสดครับกีวีก็กีวีสด
อุ๊ย อุ้ย สดหมดทุกอุ๊ยกีวีอันนี้ของจริงด้วยปกติเวลาพี่ขายเนี่ย ไปขายที่ไหนบ้างพี่
ที่หลักๆจะเป็นมีตลาดน้ำคลองลัดมะยมตลาดน้ำดอนหวายตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแล้วก็มีที่ตลาดต้นสักกระทรวงพาณิชย์ที่อันนี้จะจำหน่ายทุกวันแต่ถ้าเป็นกลุ่มตลาดน้ำจะเป็นเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่เห็นอย่างเงี้ยครับคือเราแบ่งเป็นขายจำหน่ายคือปลีกคือชิ้นละ10
อ่ะฮะ
บาทครับ
เฮ้ย
10 บาทครับ
ชิ้นละ 10 บาทเองเหรอ
ใช่ครับ
ชิ้นหนึ่งขนาดไหนอะก็คือ1 ช่องนี้ป่ะ
ชิ้น ใช่ครับ
โอ้คืออันนี้แต่ 3 ชิ้นอุ้ยก็ไม่เล็กนะ
ก็ประมาณชิ้น นะครับจุกแน่นอน
จุกแน่นอนนะ
ครับผมอิ่ม
ชิ้นละ10 บาทวันหนึ่งเวลาพี่ขายเนี่ยอย่าง1ร้านค้าที่ขายเนี่ยเขาขายกันได้กี่ชิ้นอะ
ครับผม เฉลี่ยก็ประมาณ10,000 ชิ้นครับ
กี่สาขา
ที่เดียว
ที่เดียว
ใช่ครับ
10,000 ชิ้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
100,000
ก็ประมาณนั้น
ขายวุ้นเนี่ยวันหนึ่ง 100,000เลยเหรอ
ครับผม ครับ
เพื่อนๆต้องทำแล้วป่ะ
ยินดี
100,000ต่อวันอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะช็อตเลย1สาขา
ครับผม
4 สาขา400,000ดิ
ก็แล้วแต่ช่วงถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ได้ครับ
เลิกพิธีกรเลิกขายวุ้นรับเป็นสิทธิ์หน่อย
เอา
<laughs> ต่อวันแสนสมมติขายได้อย่างนี้ทุกวันไหมอ่ะ
ถ้าเป็นจะเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับคือมันจะมียอดอย่างเงี้ย
สมมติเอาแค่เสาร์อาทิตย์แล้วกันนะ
ครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์วันละ100,000 บาท
ครับ
1 เดือนมี8 วันถูกไหมเสาร์อาทิตย์มี8
ครับผม
วัน8คูณด้วย100,000ต่อ1สาขา800,000นะแต่ถ้าเอาไปคูณ4เพราะพี่มีกี่สาขา
สี่ครับที่เป็นของเราเองครับ
4 สาขา 8 4 32 3 ล้าน นี่มันวุ้นเงินล้านนี่นะพี่ ถ้าอย่างเงี้ยเพื่อนผมดูแล้วขายอาชีพนี้น่าจะรวยขอไปทำบ้างได้ไหม
ทำได้ครับทำได้ได้มีสอน
สอนสูตรไหม มีคอร์สสอนด้วย
ถ้าเป็นเรื่องการสอนในออนไลน์ปุ๊บมันไม่ละเอียดทำไม่ได้ลูกค้าทำไม่ได้เคยทำเคยสอนใช่มาเรียนง่ายกว่าแต่ลูกค้าที่มาเรียนส่วนใหญ่ทุกคนกลับมารับหมดทุกคนเพราะมารับง่ายกว่าไม่ต้องเสียเวลาและต้นทุนในการทำกับรับไปขายถูกกว่า
ต้องมาเรียนที่ของพี่ ลงทุนอุปกรณ์เริ่มต้นอยู่ที่
4-5 พันครับหมายถึงว่าทำขายวันละ5ถาด10ถาดอะไรเงี้ยครับก็น่าได้
ทำเอง 5 ถาด 10 ถาด
ใช่ครับ
โดยส่วนใหญ่เวลาเขาเรียนไปเป็นไงประสบความสำเร็จดีไหม
ประสบความสำเร็จดีไหมดีแต่เขาบอกว่ากำไรน้อยกว่ารับ
กำไรน้อยกว่ารับ
ใช่ครับ
1 ถาดรับไปเท่าไหร่ครับ
ของผมจะเป็น rate ส่งคือจะเป็น rate ขั้นบันได
ฮะ
ก็คือ1-5 5-10 10ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก
ไอ้อย่างนี้รับไปขายนี่ถาดเท่าไหร่ฮะ
ส่วนใหญ่ลูกค้ารับ10ถาดก็อยู่ที่ถาดละ260
ครับ
บาทครับ
260 บาทถาดหนึ่งขายได้เท่าไหร่ครับ
540ครับ
540อุ้ยเกือบครึ่งนะ
ใช่ครับเป็นครึ่งแต่ถ้าลูกค้าที่เหมือนมั่นใจเคยขายแล้วเขาจะรับ20-30ถาดซึ่ง
ถูกป่ะ
rate ถูกสุดจะเป็น210 บาท
210 บาทอุ้ย
รับไปกำไร60%
โอ้ยจากตอนแรกคือเขาเรียกว่าทุนครึ่งกำไรครึ่งโดยประมาณแต่นี้คือว่าทุนเหลือ
ไม่ ใช่ครับใช่ใช่
40% ไอ้ 60% ที่เหลือกำไร
ใช่ใช่ครับกำไรใช่ครับ
เฮ้ยไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
ก็คือไปถึงวางตักขายซึ่งจะสั่งเยอะก็ต่อเมื่อมั่นใจสูงสุดที่เขาสั่งกันทีเนี่ยทีหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่ ครับ 70-80 ถาดครับก็งานพระปฐมเจดีย์จะประมาณ200ถาด
200 ถาดทีเดียวเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ต่อวันเหรอ
ต่อวันครับ
ตีกลมๆนะเพื่อนๆเอาเป็นเลขกลมๆบ้านๆก่อนนะสมมติ100 ถาดพี่ส่งเท่าไหร่ทีนี้
100ถาดจะเหยียดที่เรท200 บาทครับ
200 บาทเขาไปขายได้เท่าไหร่
ครับผม ก็ถาดละ540ครับ
540แปลว่า
กำไร340บาทต่อถาด
กำไร 340คูณด้วย100 ถาด 34,000 ดิ
ครับผม
วันเดียว
ครับ
กำไร 34,000 งั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายของที่ตลาดนัด
ใช่ครับ
แถวนั้นมีคนเดินเยอะ
ใช่
สั่งวุ้นที่นี่ไปขาย
ได้ครับ
กำไรต่อถาด200 300มีจริง
ใช่ครับ
แล้วมันอยู่ได้นานแค่ไหน
ต้องแช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็นอยู่ได้4วันครับตู้เย็นธรรมดาช่องธรรมดาเลยปกติเลยครับ
งั้นเพื่อนๆครับอันนี้นะครับผมบอกเลยอันนี้ว้าวผมมากนะเพราะกำไรหนึ่งเนี่ย200 300ได้จริงขึ้นอยู่กับว่ารับเท่าไหร่
ครับผม ใช่ครับ
ถ้ามั่นใจว่าขายได้ก็ไปได้เลยแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อพี่เขาโม้หรือเปล่าอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาชิมก่อนว่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับลองชิมก่อน
work ไหมอร่อยไหม
ครับ
ผ่านหรือเปล่าขออนุญาตไปชิมนะ
ใช่ ได้ครับ
ไป เขามีการเล่นสีอีกนะมีเล่นชั้นอีกนะสุดยอดอ่ะขอชิมก่อนเลยได้ไหมจะได้รู้ว่าเป็นยังไงอันไหนอร่อยพี่
ได้ครับลอง signature จะเป็น2ตัวนี้เลยครับที่ทุกคนจะต้องทานเป็นพวกวุ้นหม้อแกงเผือกที่แนะนำไปตอนแรกครับใช่ครับผมแล้วก็ตอนวุ้นบานอฟฟี่ครับทานได้ทุกเพศทุกวัยครับ
ตัวไหนครับ วุ้นหม้อแกงเผือกนะ แน่นๆมาก่อนเลย ไม่ค่อยหวานมากอันนี้ healthy หวานน้อยไม่หวานมาก
ครับผมใช่ครับไม่หวานมาก
มันงงอ่ะ มันเป็นหม้อแกง
แต่มันคือวุ้น
แต่มันเป็นวุ้นเหมือนหม้อแกงเลยมันงงๆดีอ่ะเพราะวุ้นมันจะเบาๆกินแล้วบรึดไปเลยไงแต่มันมีความแบบหม้อแกง
ใช่ครับใช่ หนัก
บานอฟฟี่ใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ
นี่มันวุ้นหรือมันเค้กอะพี่
ก็เราเอามาประยุกต์ให้รวมให้สมกับ
เฮ้ยมันได้ไงอะข้างในมันคืออะไรอะพี่
ข้างล่างจะเป็นแครกเกอร์ครับแครกเกอร์แล้วก็จะเป็นเนยแล้วก็ตรงกลางเป็นช็อกโกแลตข้างบนเป็นกล้วยหอมแล้วก็คาราเมลครับ
แล้วมันอยู่ในวุ้นได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
เฮ้ยอร่อยเลยพูดจริง มีหน้าเขากินแล้วเขากลับมาซื้อซ้ำกันไหม
ซ้ำแล้วซื้อไปฝากแล้วสั่งไปทำบุญงานเลี้ยงงานบวชงานแต่งเนี่ยครับมันได้ต่อยอดตรงนี้เพราะ
จริง แปลว่าคือพอเวลาไปจัดเลี้ยงก็ดูดี
ใช่ครับ
งานแต่งได้ทำบุญบ้านได้อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติผมรับไปขายอ่ะผมไม่ได้แค่ไปตั้งร้านขายก็ได้ดิ
ใช่ ใช่ครับมีลูกค้าไปจะได้งานจัดเลี้ยงในโรงพยาบาลในโรงแรมค่อนข้างเยอะครับ
แล้วก็ไปเคลมว่าเป็นวุ้นของเขาอย่างนี้ผมติดแบรนด์ผมเองได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
สองวุ้นพุงพุ้ย
ได้ครับ
ได้เหมือนกันแต่ว่าก็รับจากพี่ไป
ได้ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ต้องถามก่อนว่าแล้วกว่าจะมาเป็นวุ้นเนี่ยพี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนพี่ทำเกี่ยวกับเบเกอรี่มาก่อนเหรอ
ไม่เลยครับไม่มันเป็นจุดหักเหเลยที่ว่าเดิมทีผมจบประมงมเกษตรก็คือทำเกี่ยวกับธุรกิจสัตว์น้ำมา ช่วงปี50ก็คือเราก็ทำส่งออกทำพวกกุ้ง crayfish ส่งสมัยนั้นคือมันจะดังๆมากเลยพวกกุ้ง crayfish ตัวเล็กๆสีๆใช่ใช่นะครับ
สีเขียวสีน้ำเงินสีแดง
เราทำแต่เราสะสมพ่อแม่พันธุ์แต่วิกฤตมันมาที่ช่วงปี54ที่น้ำมันท่วมหนักหมดทุกอย่างหมดแทบหมดตัวลงทุนแบบหลักล้านนะครับคือไม่เหลืออะไรเลยตอนหนึ่งสายพันธุ์
เดี๋ยวนะ ผมจะตกใจอะไรกับพี่ก่อนดีหนึ่งคือพี่จบประมง
<chuckles> ใช่ครับ
สองคือ พี่เจ๊งกับกุ้งไปหลักล้าน
ใช่ครับ
แล้ววุ้นมันมาได้ไงอะพี่
เราก็เลยมองข้ามแล้วไม่ยุ่งกับสิ่งมีชีวิตละเริ่มมาทำเป็นของกิน
เออ
ของกินเราก็อะไรล่ะที่แบบของกินที่แบบคนสามารถกินได้ทุกวันตอนแรกก็ยังไม่ได้มองวุ้นก็หารับนู่นรับนี่มาขายหาอะไรก็ได้ที่เราต้องขายเรามองไปที่ขนมหวานเลยคนไทยติดขนมหวานทุกคนชอบพอกินอาหารแล้วปุ๊บต้องตบด้วยขนมหวานทุกทีแต่ถามว่าอะไรที่มันสามารถตอบโจทย์ได้ทุกเพศทุกวัยเราก็เลยมองว่าตัวเราอะชอบวุ้นด้วย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ชอบมากปีโป้เนี่ยอยากรู้มันทำยังไงอยากรู้เลยแหละมันทำยังไงปีโป้มันทำยังไงก็แค่เยลลี่แต่จริงๆทำแล้วมันก็ไม่เหมือนแต่เราก็หาที่เรียนหาลองผิดลองถูกจนมาประจวบเหมาะที่เจอวุ้นเนี่ยแหละครับเราไปเรียนปุ๊บมันก็ได้5หน้า10หน้าแต่เรามาพัฒนาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆมันเราใส่มากกว่าสีมากกว่ากลิ่นมากกว่ารสก็คือใส่พวก
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
texture ลงไปอัลมอนด์เม็ดมะม่วงช็อกโกแลตผลไม้ mix ลงไปในตัววุ้นให้ทุกคนรู้ว่าให้ว้าวกับคำว่าวุ้นไม่ใช่ว่าแค่วุ้นคนจะไม่พูดกับเราว่าแค่วุ้นมันมากกว่าคำว่าวุ้นนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
อยากกินของเราพอเห็นเราปุ๊บอ๋อร้านนี้ร้านนี้วุ้นพุงพลุ้ยแน่นอน
วุ้นพุงพลุ้ยแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วสูตรพี่ไปเอามาจากไหนอะ
เดิมทีที่บอกก็คือไปเรียนมาก่อนด้วยที่เราไม่เคยทำไม่เคยยุ่งกับวงการทางนี้มาก่อนเลยแล้วก็ลองผิดลองถูกทิ้งเยอะมากครับเสียเยอะมากไม่วุ้นไม่แข็งวุ้นแข็งเกินไปบ้างวุ้นนิ่มเกินไปบ้าง
อืมอืมอืม อ่าอ่า อ่า
วุ้นไม่เซ็ตตัวพอข้ามคืนวุ้นบูดประสบการณ์เราไม่มี2คือพอระยะเวลาเราทำไปเรื่อยๆประสบการณ์จะสอนเราเองว่าเราจะต้องเคี่ยววุ้นให้นานขึ้นแช่วุ้นให้นานขึ้นแล้วก็การแช่ตู้เย็นการเซตวุ้นวุ้นมีอายุของเขา
อืม
คือเราต้องแช่ความเย็นให้ถึงบางทีแช่ไม่ถึงปุ๊บเราทำถูกสุขลักษณะไมแต่ว่าพอไปส่งลูกค้าปุ๊บบูดรู้เลยว่ามันมีผิดขั้นตอนก็ระยะเวลาสอนเราประสบการณ์เท่านั้นเลยครับที่สอน
อืม อืม จากเริ่มต้นจนจุดขายดีนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
ปีเดียวครับ
ปีเดียว
ใช่ใช่ปีเดียวแล้วขายของคือยังขายพวกกุ้งอ่ะเรายังเข้าใจเราลงทุนหลักล้านแต่เนี้ยลงทุนไม่ถึงแต่เราได้เงินมาหลักล้านภายในปีเดียว
1 ปี
ครับผม
ก็สามารถได้เงินหลักล้านได้เลยไอ้วุ้นนี่คือสามารถทำเงินล้านได้
ใช่ครับ ใช่ครับพอเราลองถูกลองผิดมาหลายปีครับกว่าจะลงตัวกว่าจะคงที่ขนาดนี้
ของเสียเยอะ แล้วทำไมไม่เลิกอ่ะไอ้ตอนที่แบบลองแล้วมันไม่ใช่อย่างเงี้ย
ด้วยหนึ่งว่าชอบอะเราต้องเอาชนะให้ได้แต่ว่าหนึ่งเราต้องมุ่งมั่นกับมันทำมันให้มันดีให้ดีที่สุดต้องหาให้ได้หาจุดบอดจุดบกพร่องของตัวเองให้ได้ให้มันไปต่อให้ได้ใจจริงอะอยากทำให้ครอบครัวแบบว่ามีรายได้สร้างรายได้ให้ครอบครัวคือให้น้องไปขายให้ใครเหมือนกันตรงนี้ก็คือเหมือนทุกอย่างเป็นธุรกิจครอบครัวเราทำผลิตน้องไปขายสาขานี้สาขานี้คือเราแยกสาขาเป็นกลุ่มครอบครัว
อืม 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 แปลว่าหัวใจสำคัญในการไม่ยอมแพ้เพราะครอบครัว
แล้ว ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าหลายคนบางทีทำเนาะทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไม่ไหวคือเลิก
เป็น10ครั้งครับไม่ใช่ครั้งสองครั้งเป็น10 10ทิ้งเลยทิ้งก็ทิ้ง
แปลว่าของพี่บิ๊กนี่คือเป็น10 10ครั้งแต่จะเอาให้ได้ไอ้วันที่เราไม่ไหวอะวันที่เราแบบทำแล้วมันไม่ได้สักทีมันบูดมันเสีย
ใช่เป็น10 10 ครั้งใช่ครับ
เราบอกกับตัวเองยังไงอะวันนั้น
พักก่อนแล้วเริ่มใหม่หาจุดบกพร่องของเราให้ได้ว่ามันเพราะอะไรเราต้องหาว่า1มันบูดหรือ2มันเสียแล้วก็มันไม่เซ็ตตัวมันแข็งไปมันอ่อนไปเราดูเรื่องวัตถุดิบเราไปสรรหาคือหาจนเจอครับว่า1ยี่ห้อวุ้นสำคัญบางตัวแข็งไปบางตัวอ่อนไปเราจะไปตายตัวว่าเอ้ยเราใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้แม้กระทั่ง ยี่ห้อเดียวกันแต่ช่วงปีการผลิตต่างกันเนี่ยเรายังบอกว่าโรงงานเลยว่ารอบเนี้ยวุ้นแข็งไปเขาบอกว่าพี่รู้ได้ไงบอกทำอยู่ประจำและทำไม่ใช่เราทำแล้วเพื่อขายทุกหม้อต้องผ่านการชิมต้องชิมหมดทุกอันครับทุกอันเราต้องชิม
อันนี้ผมยอมรับใจพี่จริงๆว่าใช่หลายคนอาจจะคิดว่ามันก็แค่วุ้นเองอะ
ครับผม
แต่มันมี detail ของมันมีรายละเอียดของมันจนกระทั่งมันสามารถกลายเป็นแบบนี้ได้
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
เพื่อนครับถ้าวันนี้ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรวุ้นนี่แหละอาจจะเป็นคำตอบหนึ่งถูกไหม
ครับผม
ใครๆก็สามารถเริ่มต้นได้งั้นมาลองดูครับและนี่คือวุ้นพุงพลุ้ยอารมณ์ดีเหมือนเจ้าของวันนี้ต้องขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
respect พี่จริงๆเรื่องวุ้นนะครับไม่ธรรมดา
ขอบคุณครับ
ก็เขาบอกรับไปขายดีกว่า
แต่อยู่ไกลๆก็ต้องมาขยันมาเรียนหน่อยอุ้ยเขามีวิธีจิ้มให้แบบวุ้นไม่เสียด้วยนะจิ้มหน้าแต่ดูไม่ออกว่าวิธีจิ้ม
ใช่พอบางทีเหมือนว่าก่อนลูกค้าอยากคีบเองไงพอคีบปุ๊บหลุดหมดทุกชั้นเลยก็เลยแบบ
แต่ เมื่อกี้มันเป็นยังไง
แบบ
ตอนฟังสัมภาษณ์
เหมือนเราอะกลับไปอยู่ตรงแบบวันแรกที่เราแบบเหนื่อยมาด้วยกัน ทำกับแม่สองคนทำวันเนี้ย8 โมงเช้าเสร็จอีกที8 โมงอีกวันหนึ่ง
24 ชั่วโมงเหรอ
24 ชั่วโมงทำกับแม่กันสองคนตอนนั้นเราไม่จ้างใคร
เพราะว่า ไม่มีคนงานแรกไม่ได้จ้างลูกน้องก็ทำ
ครั้งแรกเราจับเงินแสนครั้งแรกเลยวันแรกเราจับเงินแสนเลยแล้วรู้สึกแบบ เราภูมิใจมากที่แบบ เรามีเงินแสนแล้วนะพี่เรามีเงินแสนแล้วนะอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยภูมิใจที่แบบเราเลือกทำอาชีพนี้ที่สุดแล้ว
โอ้ตบมือให้เลย ขอกอดทีขอกอดทีโอ้ เก่งสุดยอด
ใช่ใช่เขาเก่งเขาเก่ง
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยนะครับอยากให้เพื่อนๆได้อาชีพแบบนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะจับเงินแสนเงินล้านได้เหมือนกัน
คนนี้เก่ง